เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดชิมค่ะ เทปาเช่มัลเบอรี่ ไปฟังเสียงกันก่อนเลยนะ เพื่อนๆดูความซ่าของเขานะ ไม่ใช่เบียร์ตรงไหนเพื่อนๆเอาปากกามาวง สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่มัลเบอรี่นะมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนของเรานั่นเองนะ เทปาเช่นะคะเขาจะใช้เปลือกสับปะรดนะคะ มาแปรรูปเป็นเทปาเช่นะคะ เทปาเช่นี่คือเบียร์เม็กซิโกนะคะเพื่อนๆเขาใช้ ตัวเปลือกสับปะรดนะคะ ไปแปรรูปให้เป็นเบียร์นะ ก็เรียกว่าเทปาเช่นะคะ เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายนะ ดูนะป้าหมูใช้เปลือกสับปะรดพันธุ์ที่ตาใหญ่แบบนี้เลยนะ เขาจะได้ความฉ่ำหวานมากกว่าเป็นพวกพันธุ์ตาเล็กนะ นี่นะคะ เราจะใช้เปลือกสับปะรดที่หนึ่งร้อยกรัมนะ แล้วก็มัลเบอรี่นะคะ บ้านใครที่มีปลูกไว้ก็เป็นที่น่าอิจฉานะ แต่ว่าแถวบ้านป้าหมูหาไม่มีนะคะป้าหมูก็จะใช้เป็นมัลเบอรี่แช่แข็งแบบนี้นะคะ ซื้อในแมคโครได้เลยนะ ใช้ที่ห้าสิบกรัมก็พอดีกับหนึ่งสูตรนะ ที่ป้าหมูจะให้ทำวันนี้นะ เราจะมาทำในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราจะใช้น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต้มเปิดเตาเลยค่ะ มัลเบอรี่แช่แข็งนะป้าหมูใช้ที่ห้าสิบกรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีต้นสดนะ อยากใช้หนึ่งร้อยกรัมก็สามารถทำได้นะป้าหมูใช้ตัวนี้ห้าสิบกรัมเท่านั้นนะคะ เทลงไปเลย เพราะว่าตัวนี้ก็ ตัวมัลเบอรี่เขาจะให้ความเข้มข้นสูงนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาจะให้สีที่สวยมากเลยนะ เราไม่ต้มนานนะคะ ต้มแค่พอน้ำร้อนนะคะ เทน้ำตาลทรายลงไปเลย น้ำตาลทรายป้าหมูใช้ที่สองร้อยกรัมนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายก็หยุดได้เลยนะ ถ้าใครใช้มัลเบอรี่สดไม่ต้องต้มนะคะ ต้มเฉพาะน้ำตาลนะ ป้าหมูใช้เป็นฟีดไดนะคะ มันจะต้องต้มนะ ใครที่ใช้เป็นสดเนี่ย เก็บมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ลงไปใน ขั้นตอนที่หมักได้เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะ ป้าหมูจะปิดเตาค่ะ เห็นไหมคะ เราต้ม เราใช้เวลาต้มเนี่ยแค่แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีนะ แค่พอน้ำตาลทรายละลายก็ปิดเตาเลยนะคะ เราจะเทน้ำส่วนที่เหลือนะ แปดร้อยมิลลิลิตร นะ เพราะว่าเราใช้น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร มาต้มน้ำตาลนะคะ ป้าหมูใช้เป็นน้ำที่แช่ตู้เย็นเลยนะคะ มันจะได้ลดอุณหภูมิได้เร็วนะ เราเทที่ แปดร้อยมิลลิลิตร นะ เราก็จะเทน้ำที่เราต้มมัลเบอรี่นะลงไปได้เลย นี่นะคะ พอเราเทน้ำที่เราต้มมัลเบอรี่เพื่อนๆ น้ำมันก็จะเป็นอุณหภูมิห้องเลย เพราะว่าเราใช้น้ำเย็นจัดมาเทผสมกันนะ โหลที่เราจะใช้หมักนะคะ จะต้องเป็นโหลแก้วนะ ล้างทำความสะอาดลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คว่ำโหลให้แห้งก่อนนะ นี่นะคะ เราใช้เปลือกสับปะรด ที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เทลงไปเลย หลังจากนั้นเพื่อนๆเทน้ำที่เราผสมลงไปได้เลยค่ะ เราเทส่วนผสมที่เราต้มลงไป ป้าหมูก็จะติดสติกเกอร์ไว้นะ Mulberry Tepache มัลเบอรี่นะคะ หมักวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า ปี หกหก นะ เราจะปิดฝาไว้นะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ปิดแน่น เราจะไม่ปิดให้ตึงมือนะคะ เราจะคลายเขาออกเล็กน้อย เห็นไหม ให้มันขยับได้แบบนี้ เรานับไปเลยค่ะ สามวัน ยี่สิบเก้า สามสิบ วันที่หนึ่งนะคะ คือเราจะหมักกากเนี่ย แค่สามวันเพื่อนๆ เราจะไม่หมักเกินกว่านี้นะ เพราะว่าในสัดส่วนการทำเทปาเช่แบบนี้นะคะ หมักเกิน สามวันเนี่ย มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนผักเน่านะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นป้าหมูบอกหมักกากสามคืนเนี่ยกำลังดีนะ ป้าหมูจะหมักครบสามวันนะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตการกรองกากแล้วก็บ่มในขวดต่อไปนะ เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มัลเบอรี่นะคะ หรือว่าเทปาเช่ลูกหม่อนนั่นเองนะ เราหมักกากนะคะ ครบสามวันแล้วนะ เพื่อนๆดูสีนะ สีแดงสวยมากเลยนะ แล้วในขวดโหลเพื่อนๆดูนะ ป้าหมูให้ดูใกล้ๆ มีความซ่ามากเลย เดี๋ยวเราจะมากรองกากนะคะ เราจะใช้ขวดน้ำอัดลมในการบ่มเทปาเช่นะ เพราะว่าเทปาเช่นะคะ มันจะมีแรงดันที่มหาศาลเลยนะ เดี๋ยวเราจะมากรองกากกันเลยค่ะ นี่นะคะ กากแบบนี้เราไม่ใช้นะ เราจะทิ้งเลยนะคะ หลังจากที่เรากรองกากเรียบร้อยนะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ ในขั้นตอนการบ่มนะ เพื่อนๆปิดฝาให้สนิทได้เลย ป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ สามวัน สามวันเนี่ย มันจะยังมีความหวานหลงเหลืออยู่เพื่อนๆ ถ้าใครที่ไม่ชอบให้มีความหวานหลงเหลือเลยนะ ก็บ่มได้ถึงห้าวันนะ แต่ห้าวันเนี่ยความหวานหายเกลี้ยงนะ มันจะได้เป็นความซ่าแล้วก็ได้ความแบบมีแอลหน่อยๆนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มครบสามคืน เดี๋ยวกลับมาอัปเดตนะคะว่าเทปาเช่มัลเบอรี่ของเราจะมีรสชาติที่เราถูกใจมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มัลเบอรี่นะคะเพื่อนๆหรือว่าเทปาเช่ลูกหม่อนนั่นเองนะ เราบ่มในขวดนะคะ ประมาณสี่คืนแล้วนะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ขวดแข็งปากกดไม่ลงเลยนะ แบบนี้ถือว่าใช้งานได้นะคะเพื่อนๆ ถ้ากดแล้ว ถ้าเพื่อนๆบ่มไปแล้ววันสองวันแล้วขวดยังบุ๋มอยู่นะ ต้องรีบเปลี่ยนขวดนะ เพราะว่าฝาเกลียวมันอาจจะเสียได้นะ แต่ถ้าเป็นกดไม่ลงแบบนี้นะคะ ขวดแข็งปากแบบเนี้ย หมายความว่าเทปาเช่ของท่านน่ะ ใช้งานได้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดชิมค่ะ เทปาเช่มัลเบอรี่ ไปฟังเสียงกันก่อนเลยนะ เพื่อนๆดูความซ่าของเขานะ อื้อหือ ไม่ใช่เบียร์ตรงไหนเพื่อนๆเอาปากกามาวง น่ากินไหม เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อือหือ โอ้ย อร่อยมาก <coughs> อร่อยมากเพื่อนๆ อือหือ สุดยอดความอร่อย ป้าหมูภูมิใจตัวเองมากเลยที่คิดค้นสูตรแต่ละอย่างออกมาคือ มันมีความอร่อยลงตัวนะ อยากให้เพื่อนสมาชิกได้ทำตามเยอะๆเลยนะคะ เนี่ย เทปาเช่มัลเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบมีเพียงแค่สามอย่าง เพื่อนๆจะได้เทปาเช่เบียร์มัลเบอรี่นะคะ เราก็จะมีเครื่องดื่มเทปาเช่อร่อยๆเอาไว้รับแขกนะคะ หรือว่าเอาไว้สังสรรค์กันในเทศกาลต่างๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเครื่องดื่มราคาแพงๆ เพื่อนๆดูนะ มันเทียบเท่าเครื่องดื่มราคาแพงเลยนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะเพื่อนๆนะ บอกเลย ถ้าอยากได้ความซ่ามากกว่านี้นะเพื่อนๆ บ่มสักประมาณหกคืนนะ มันจะซ่ามากกว่านี้ค่ะ ความหวานจะลดลง แต่ถ้าใครที่ชอบความหวานเล็กๆนะ ป้าหมูก็ว่าบ่มห้าคืนเนี่ยอร่อยแล้วนะ ท่านใดที่จะเอาไปทำกินทำแบ่งปันเพื่อนพี่น้องของท่านนะคะ ก็ป้าหมูยินดีนะ แต่ถ้าสมาชิกท่านใดอยากจะเอาสูตรหรือว่าคลิปวิดีโอของป้าหมูไปลงในช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทางโซเชียลต่างๆก็ตามนะ เวลาที่ท่านทำนะคะ จะต้องให้เครดิตเจ้าของสูตรด้วยนะคะ การให้เครดิตเจ้าของสูตรมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง การให้เครดิตมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะเพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่สูตรที่ท่านคิดเอง ท่านไปก๊อปปี้คนอื่นเข้ามา ท่านให้เครดิตเขานะคะ ดีกว่าท่านก๊อปปี้สูตรไปแล้วไปเสมือนว่าเป็นสูตรของตัวเอง อันนั้นน่าอายกว่านะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์ให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเครื่องดื่มอย่างถูกต้อง ใครทำไปแล้วติดปัญหาตรงไหนสามารถทักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะคะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ